สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านไพ่ ดวงความรักนะคะ ประจำรายเดือนธันวาคมนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ คนที่เกิดวันที่ เดี๋ยวก็อาจจะโพสต์ไว้ให้แล้วกัน <laughs> ไม่ได้โพสต์ไว้เลยอะว่าเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ แต่เป็นการแบ่งวันที่แบบตะวันตกก็แล้วกันนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าพลังงานคุณเป็นยังไงได้บ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะตรงเพียงแค่คนบางกลุ่มนะคะ คนที่มีคนอยู่ในใจนะถ้าเป็นโสดอะไรยังไงเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ แต่ว่ามาดูหน้าไพ่กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าจะให้ตรงจะให้แม่นนะคะ ก็แนะนำว่าดูดวงส่วนตัวกันไปเลยนะคะ ถ้าอยากดูกับแม่หมอกระต่ายก็ใต้ description ข้างล่างนะอ่ะเริ่มกันเลย ขอพลังงานของคุณก่อนชาวลัคนาราศีมังกร เปิดขึ้นมาก็เป็นมังกรเลยนะคะ เป็น King of Pentacles นะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ดูแลสิ่งที่ตัวเองมี ดูแลสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบนะคะ พลังงานดี พลังงาน grounded เป็นพลังงานของธาตุดินชัดเจนนะคะ แล้วก็มั่นคงด้วยเนาะ คุณกำลัง lucky ในเรื่องของการเงินนะคะ โอกาสบางอย่าง แต่โอกาสตรงเนี้ยที่อยู่ตรงหน้าทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นกังวลน่ะ คุณคิดไปหลายๆ step ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ ทำให้คุณรู้สึกแบบเป็นกังวลนะคะ แล้วก็ตัดสินใจไม่ได้หรือเปล่าในเรื่องที่คุณกำลังเผชิญอยู่ อาจจะเป็นเรื่องการเงินนะคะ เรื่องสถานะ ฐานะทางครอบครัวสถานะทางการเงินนะอ่ะหรือเป็นคนที่คุณจริงใจ คนที่คุณคาดหวังเอาไว้นี่แหละ ตัวเขาเนี่ยผูกมัดผูกพันผูกติดกับคุณมาก แต่ว่าในหลาย ๆ ครั้งก็ทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ อาจจะด้วยการแสดงออกของเขานะคะ หรือว่า คำพูดของเขาทำให้คุณคิดมากคิดเยอะนะ แต่คุณก็อยากดูแลอยากให้โอกาสกับความรักครั้งนี้ เพราะว่าผูกพันกันมากๆจริง ๆ นะคะ คราวนี้มาดูตัวเขากันดีกว่าว่าตัวเขาเนี่ยเป็นยังไงได้บ้าง ตัวเขานะคะ ตัวเขาเป็นคนที่ทำงานร่วมกันกับคุณหรือเปล่าทำงานที่เดียวกันไหมนะตัวเขาเนี่ยก็เป็นธาตุดินเหมือนกันเลยเนาะต่างคนก็เป็นต่างคนก็ต่างเป็นธาตุดินนะคะ ตัวเขาเหรอ ธาตุดินชัดมาก แต่เขาจะเป็นอะไรที่ ดื้อดึงอะ เป็น Four of Pentacle เขาจะไม่ทำตาม จะไม่เดินตามที่คุณต้องการ จะไม่ให้คุณต่อรองเขาได้ สิ่งที่เขาต้องการก็คือ เนี่ย ก็คือประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนในที่ทำงานหรือเขาทำงานร่วมกันกับคุณอะแผนงานที่เขาจัดให้คุณอะก็คือต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะ เป็นคนที่ดื้อดึงเหมือนกันกับคุณเลยอะเปลี่ยนแปลงยากนะคะธาตุดินด้วยกันด้วยแล้วเนี่ย ยิ่งเปลี่ยนแปลงยาก โอ้โหธาตุลมมาปะทะกันอีกนะคะ คำพูดในหลาย ๆ ครั้งที่เขาไม่เกรงใจคุณหรือว่าเขาเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมา จนทำให้คุณคิดมากหรือเปล่า คุณทั้งคู่ได้พอกันเลย ทั้งธาตุดินธาตุลม คุณกับเขาอาจจะมีทั้งธาตุดินธาตุลม อยู่ในชาร์ตเกิดนะคะ แต่เชื่อไหมว่าสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณนะคะ อาการที่มันแบบดื้อดึงดื้อรั้นแบบเนี้ย ลึกๆแล้วอ่ะ ตัวเขาอ่ะเสียดายนะ เสียดายกับการที่เขา ทำแบบนั้นกับคุณหรือว่าพูดสิ่งเหล่านั้นกับคุณนะคะ แต่สิ่งที่เขาคาดหวังกับคุณเนี่ย มันก็เป็นเป้าหมายเดียวกันกับคุณนั่นแหละ คุณต้องการความผูกพัน เดินทางไปกับความสัมพันธ์กันแบบ ไปเรื่อยๆ แบบที่มันมั่นคงใช่ไหม ตัวเขาเองอ่ะ เขาก็อยากให้มันเป็นแบบนั้น อยากไปสู่จุด แต่ว่าเขาอาจจะใจร้อนนิดนึงในการที่จะไปสู่เป้าหมายนะคะ ในขณะที่คุณเป็นคนที่ไปเรื่อยๆ แต่คนคนนี้อยากจะเร่งเร้าเร่งรีบ ให้มีการตัดสินใจ ให้มีการพิจารณา แล้วก็พอคุณตัดสินใจไม่ได้ตัวเขาเองก็ผิดหวังซะเองอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่คุณเองก็ไม่ได้ไปให้ความหวังอะไรเขาขนาดนั้นนะคะ แต่เป็นตัวเขาที่แบบคาดหวังกับคุณสูงอ่ะ แล้วก็เลยเหมือนกับว่าตัวเขาอาจจะรู้สึกผิดหวังซะเองอะไรเงี้ยนะคะ ในขณะที่คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็แต่มองว่าพลังงานคุณน่ะ grounded นะคะ ทำได้ถูกต้องแล้ว step by step เขาอาจจะต้องการที่จะลัดขั้นตอนมาเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ไหมนะคะ เป็นธาตุดินเหมือนกันทั้งคู่ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยคนคนนี้เป็นคนทะเยอทะยานรักความสำเร็จนะคะ ก็เลยทำให้เขาอาจจะไปเร็วกว่าคนนิดหนึ่ง คราวนี้เรามาดูกันว่าตัวเขานะคะ คนคนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงแน่ๆ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขามองว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีได้ เป็นคนเป็นที่ปรึกษาได้ ถ้ามีอะไรเนี่ยให้หันหน้าปรึกษาคุณนะคะ แม้เขาจะเป็นคนที่ เชื่อมั่นในความเป็นตัวเอง เชื่อมั่นในความ มั่นใจความสำเร็จของตัวเองเนี่ย แต่คุณคือคนที่เขาขาดไม่ได้ เป็นคนที่เขาจะต้องมี เพราะคุณ คอย support และช่วยตัดสิน คุณเป็นทั้งคนรักที่ดี เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ perfect ในสายตาเขา ในลักษณะที่เป็น คนที่คอย support อะแล้วคุณก็มี ภาวะความเป็นผู้นำ เขามองว่าคุณมีบางอย่างที่นำเขาได้ถูกทาง แต่โอเคเขาอาจจะไม่ได้อยากยอมรับ แต่ว่า เขาก็ยอมรับ แล้วก็ซูฮกว่าคุณเป็นคนที่ตัดสินใจได้ชัดเจนกว่าเขา ในขณะที่เขาเนี่ยต้องการอะอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆ แต่ว่าก็พลาดอยู่บ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย เขาถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะเขาเหมือนกับจริงๆแล้วเหมือนเขาจะควบคุม แต่เขาก็ปล่อยให้คุณนั่นแหละเป็นคนตัดสินใจ เห็นไหมเขามองว่าเขาอ่ะเป็นสิงโตนะ แต่คุณอ่ะเป็นคน แต่คุณเป็นมนุษย์ที่มีสมองแล้วก็ค่อยๆนำทางเขา ในขณะที่เขาเนี่ยพร้อมจะขย่ำพร้อมที่จะใช้สัญชาตญาณเข้าไป จับ นะคะ เหยื่อแต่ตัวเขาก็ไม่ทำนะ เขาก็ยังต้องเดินตามคุณอยู่ดีนะคะ เขามองว่าคุณเป็นผู้นำที่ดี แม้เขาจะมองว่าตัวเองเป็นเจ้าป่าก็ตามนะ แต่เขาก็มองว่า แต่คุณอะมีความเป็นผู้นำนะคะเขาถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับโชคชะตาส่งมาให้นะคะโชคชะตาฟ้าประทานแล้วก็เป็นความโชคดีของเขาที่มีคุณอยู่ในชีวิตคุณเป็นทั้งเพื่อนและก็คนรักที่ดีเป็นผู้นำที่ดีด้วยแต่อาจจะต้องเป็นที่เขาหรือเปล่าที่จะต้องมีการปรับนิสัยใจคอแล้วก็ปรับ นิสัยส่วนตัวของเขานะคะเพื่อให้เข้ากับ ความสัมพันธ์นี้ให้เป็นไปได้ดี ตัวเขาในตอนนี้มองความรู้สึกแล้วก็มองความสัมพันธ์กับคุณยังไงบ้างคะเขาคาดหวังอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้คะ เขาคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้กับคุณ เขาอยากให้มันมีการพูดคุยตกลงกันให้มันชัดเจนนะคะคุยกันอย่างมีเหตุมีผล เขาเองก็อยากมีเหตุมีผลแหละแต่หลายๆครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนพอเขาใจร้อนแล้วเนี่ยเขาก็ เหมือนกับตกลงไป เพราะความผิดหวังของตัวเองอะไรเงี้ย คุณอาจจะปฏิเสธแต่เขาคาดหวังว่าคุณจะต้อง approve อะไรเงี้ยแต่คุณก็ปฏิเสธอ่ะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะต้องการผู้นำแบบนี้ แล้วก็ต้องปรับตัวเอง แต่ถามว่าเขาคาดหวังอะไรเขาคาดหวังว่าคุณจะช่วยให้เขาเป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ ไม่พึ่งพาคุณจนเกินไปนะคะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าได้กล้าเสียเหมือนที่คุณเป็นอะพลังงานคุณดูนิ่งนะแต่ว่า ต่อให้แต่ว่าคุณก็มีหลายๆครั้งที่เหมือนกับ ลังเลในความสัมพันธ์ไม่เชิงว่าลังเลแต่เป็นอะไรที่แบบตัดสินใจไม่ได้ในความสัมพันธ์แต่คุณก็พร้อมที่จะนำความสัมพันธ์อะในขณะที่เขาเนี่ยมีแต่ ด่วนใจร้อนทำเสร็จก็เสียใจเสียดายซะเองอะไรเงี้ยนะคะเขาเลยคาดหวังว่าให้คุณเนี่ยเข้ามาช่วยเขาในจุดตรงนี้ take courage คือ push คุณให้คุณกล้าที่จะตัดสินใจเหมือนที่เขาเป็นอะไรเงี้ย เขาคาดหวังว่า คุณจะเป็น supporter ที่ดีในชีวิตเขานะคะแล้วคุณก็เป็นนะ คุณอาจจะ support เขาทั้งในเรื่องของการเงินแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ เขาคาดหวังที่จะ commitment กับคุณถ้าในตอนนี้เนี่ยคุณยังปล่อยความสัมพันธ์ให้มันเป็นในลักษณะที่ ลอยอยู่ในอากาศตัวเขาเองก็อยากให้คุณอะชัดเจนกับเขาไวๆนะคะมั่นคงกับเขา คุณก็อาจจะบอกว่าตัวคุณก็มั่นคงอยู่แล้วนี่แต่เพียงแต่ลักษณะทางกายภาพหรือว่า Official อ่ะคุณอาจจะยังไม่ได้ป่าวประกาศหรือว่ามีการแต่งงานตกลงปรงใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเองนะคะก็ดูเหมือนกับว่าคุณก็รับผิดชอบเขาอยู่แล้วทุกวันนะคุณก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องรีบไหมแต่ตัวเขาอยากเห็นความชัดเจนนะคะอยากเห็นความชัดเจนแล้วก็ จะได้ไม่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะโดนบล็อกออกจากพลังงานของคุณ หรือว่าคนทั่วไปก็ได้เขาอาจจะไปได้ยินคำนินทาคำพูดนะคะ คำนั่นนี่โน่นแล้วมันทำให้เขาอาจจะรู้สึกไปเองกับความสัมพันธ์นี้ว่าคุณอาจจะไม่อยู่กับเขาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ดูเหมือนกับพยายามปกปิดเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจากโซเชียลมีเดียด้วย เพราะว่าดูเหมือนคนอื่นจะเอาเรื่องของเขาไปพูดนะคะมันเลยทำให้เขาหลายๆครั้งก็เสียใจกับสิ่งที่คนอื่นพูดพอพูดแล้วมันเหมือนอาจจะมีความแบบตรงกับสิ่งที่เป็นอยู่มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเสียใจนะคะ คนคนนี้นะคะ จะแสดงออกแล้วก็พูดอะไรกับคุณไหมบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ ตัวเขาเนี่ยจะพูดหรือแสดงออกอะไร เขาแน่นอนว่าเขาจะแสดงออก ถ้าคุณอยากให้เขาแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกหรือความรักอะ เขาจะแสดงออกมันมากขึ้นนะคะหรือถ้าเขาแสดงออกอยู่แล้ว เขาก็อยากให้คุณเข้าใจเนาะว่าสิ่งที่เขาทำอะมันคือ การแสดงออกถึงเรื่องของความรักนะคะ มันเป็น body language เช่นเขาอาจจะงอนคุณหรือเขาอาจจะชอบความโรแมนติก เขาก็อยากให้คุณเข้าใจว่านี่คือการแสดงออกในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ย ความห่างคือการเอาตัวเองออกห่าง หรือการเดินกันไปแล้วไม่มีการจับไม้จับมือ หรือว่าไม่มีการจูงมือเนี่ย ตัวเขารู้สึกว่า มันจะมีเพื่ออะไร คนคนนี้ก็เลยต้องการที่จะให้เราถ้าอยู่ห่างไกลกันอยู่แล้วอะเวลาที่อยู่ใกล้กัน เขาก็อยากจะมี physical touch นะคะ เป็นการแสดงออก เป็นbody language เป็นภาษารักที่สื่อออกมาด้วยทางกาย เพราะคนคนนี้รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณคือของเขา คุณเป็นคนที่จริงใจให้กับเขา แต่ว่าเขาอาจจะต้องการความเชื่อมั่นอีกสักนิดนึงอะ มองดูว่าคนคนนี้โหยหาในเรื่องของ ความ grounded ในความสัมพันธ์ ยังอยากให้คุณพูดเสมอ หรือว่าอยากให้คุณบอกกับเขาเสมอว่าความสัมพันธ์นี้มันยังโอเค ความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่ ความสัมพันธ์นี้มันยังดีอยู่ประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ คราวนี้มาดูกันนะคะ ว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง แนวโน้มในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ ก็ให้ระวังว่าตัวเขานั่นแหละ หรือตัวคุณก็ได้นะคะ ถ้าไม่อยากจะ ending ในความสัมพันธ์นะคะ ก็พูดให้หมด หรือถ้าพูดแล้วคนคนนี้ไม่สบายใจอะตัวคุณอะเหมือนกับไพ่อยากขึ้นมาเตือนว่าเขาอนุญาตให้คุณโกหกได้นะ ในบางเรื่องนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันจบลงไปได้ด้วยดี เพราะคนคนนี้อย่างที่บอกคือเขาต้องการคำพูดหรือว่าต้องการอะไรบางอย่างที่จะทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ แต่ถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรหรือว่าต้องนอกใจหรือว่าอย่าพูดว่านอกใจเลย อาจจะต้องไปคุยกับใครที่เขาไม่ชอบอะ ตัวคุณอาจจะไม่ต้องบอกเรื่องนี้กับเขาก็ได้นะคะ คุณอาจจะเก็บไว้เป็นความลับ หรือมองดูเขาห่างๆ อย่าให้เขาได้รู้เรื่องนี้ก็พอ เพราะความสัมพันธ์แล้วเนี่ย มันจะจบลงได้ด้วยดีถ้าเรื่องเหล่านี้ที่คุณสามารถปกปิดมันได้ ได้ดีเยี่ยมอ่ะ ความสัมพันธ์จะไปกันได้นะคะ มองไปข้างหน้าได้ เพราะคนคนนี้อาจจะเป็นคนคิดมากคิดเยอะไปสักนิดนึง เรื่องที่ไม่จริงเขาก็อาจจะคิดไปต่อยอดได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็เลยขึ้นมาเหมือนกับว่าให้คุณหลีกเลี่ยงที่จะพูดเรื่องจริงทั้งหมดกับคนคนนี้ ไม่ได้แปลว่าโกหกนะ แต่ไม่ได้แปลว่าถ้าอะไรที่มันไม่ได้เป็นอันตรายหรือว่ามันไม่ได้มีประโยชน์กับความสัมพันธ์อ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้นะคะ อะอะไรที่ไพ่อยากจะให้คุณระวังในความสัมพันธ์นี้ในเดือนนี้ไพ่อยากให้คุณระวังอะไรในความสัมพันธ์นี้ในเดือนนี้ เรื่องบุคคลที่3มือที่3แม้กระทั่งเรื่องงานนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเวลาให้กันและกันเลยเนี่ย คุณต้องหาเวลาให้ได้ หรือถ้าคุณอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณไม่ควรเอาอะไรเข้ามา เช่น ไม่ควรรับโทรศัพท์ ไม่ควรวิ่งออกไปเดี๋ยวนี้ เพราะว่างานเรียก ไม่ควรทำแบบนั้นนะคะ เพราะคนคนนี้เนี่ยคาดหวังในความสัมพันธ์ หรือช่วงเวลาที่เรียกว่า quality time คนคนนี้ enjoy กับการอยู่กับคุณมาก ตัวติดกันมาก skinship ด้วยกันมาก เพราะคุณกับเขาอาจจะมีระยะห่างในเรื่องของการทำงานไหมนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคาดหวังก็คือเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันนะคะเป็นช่วงเวลาที่เขารอคอยไอ้เรื่องอื่นๆ เรื่องต่างๆ นานาเขาอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ แต่ถ้าเขาไปรับรู้อะไรมา คนคนนี้ก็คิดมากคิดเยอะนะคะ คิดมากคิดเยอะอีกแล้ว ก็นั่นแหละ ถึงบอกว่าถ้ามีอะไรอย่าให้เขาได้รับรู้เลยนะ ถ้ามันไม่ได้มีประโยชน์หรือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นอันตรายกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณก็ ปิดได้ก็ปิด เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ ไม่ต้องพูดในทุกสิ่งที่คิดหรือว่าพูดในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะคนคนนี้มีแนวโน้มว่าเขาจะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์อะคือการคิดมาก การนอนไม่หลับ จนทำให้เขาอ่อนเพลีย แล้วก็อาจจะหงุดหงิดงอแงได้นะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มและสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างคะ แนวโน้มและสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงได้บ้างในอนาคตนี้ Twin Flame นะคะ ตัวคุณกับตัวเขาจะชัดเจนในเรื่องของ sense ที่มันแรงขึ้น เพราะว่าตัวคุณกับตัวเขาอาจจะเป็นคู่ Twin Flame ที่มาตามหากันเจอเนาะก็อาจจะต้องมีความยากลำบากนิดนึง มีอะไรที่มันเข้ามาดึงดูดนิดนึง จนทำให้รู้สึกไขว้เขวหรือว่าทำให้ต้องเกิด challenge ในความสัมพันธ์ เช่น บุคคลอื่น บุคคลที่3นะคะ Karmic relationship ก็ให้ระวังเนาะความสัมพันธ์นี้นะคะ จากที่จะเป็น Twin Flame ที่จะได้ทำภารกิจร่วมกันเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงกลับกลายไปเป็น karmic ได้ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณแล้วในชาตินี้ณตอนนี้ที่มาเจอกันเนาะให้คุณกับเขานะคะ ใช้พลังงานที่ดีๆร่วมกันทำอะไรดีๆร่วมกันเนาะอย่าสร้างเวรสร้างกรรมนะคะ เพราะว่ามันจะ turn จาก Twin Flame กลายไปเป็น karmic relationship ได้นะ ถ้าหลีกเลี่ยงในการนอกใจได้ก็หลีกเลี่ยงนะ อ่ะคราวนี้นะคะ มาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้เขาอยากบอกกับคุณว่าอะไรคะ Space นะคะ บางครั้งเขาก็ต้องการเวลา บางครั้งเขาก็อยากให้คุณแบบเวลาเขาโกรธหรืองอนเงี้ย คุณอาจจะไม่ต้องไปง้อเขาในทันที คนคนนี้อาจจะต้องปล่อยให้เขาได้ ใช้เวลากับตัวเอง แล้วก็ ฟื้นฟูจิตใจของตัวเองอะแล้วก็ค่อยกลับค่อยไปคุยกับเขา เพราะเขาดูเหมือนจะต้องการเวลาปรับอารมณ์นิดนึง คุณกับเขาเนี่ยไม่ได้จบกันง่ายๆหรอกนะ ถ้าตอนนี้ไม่ได้คุยกันหรือว่างอนกันอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะได้วนกลับเข้ามาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ทำความเข้าใจเคลียร์ใจนะคะ reunion เนี่ยเห็นไหม ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวก็ได้วนกลับมานะคะ reunion นะ commitment นะคะ กลับมาในครั้งนี้เนี่ยมันจะชัดเจนมันจะมั่นคงมากขึ้น แต่ก็อย่างที่บอกคือให้ระวังว่าการกลับมาเนี่ย กลับมาเข้าใจกันดีไหม กลับมาแล้วไม่มีอะไรติดตามมาหรือเปล่านะคะ เช่น third party คนที่ไปยุ่งไปเกี่ยวด้วยบุคคลที่ 3 เพราะไม่งั้นจะกลับเข้ามาแล้วทำร้ายกันเป็น karmic relationship ไปได้นะคะ มีอะไรในท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าเคลียร์ใจกันได้ เขาเปิดใจให้คุณได้พูดได้คุยหรือว่าสารภาพบาปอะไรเนี่ย ถ้าคุณทำได้ก็ทำไปเถอะเนาะมันเป็นช่วงเวลาของการที่จะให้อภัยกันนะคะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ค่อยแอดไลน์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ